สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sunday นะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมซันก็อยู่ที่ โชว์รูม BMW Barcelona Motor เชียงใหม่นะครับผม แล้ววันนี้เราจะมาดูนะครับผมว่า 5 เหตุผลนะครับผมที่ลูกค้าเลือก BMW นะครับผมคืออะไรครับผม เดี๋ยววันนี้เข้าไปดูกันเลยครับ เหตุผลที่1นะครับผม BMW ของเรานะครับผมเรามีหลากหลาย type ของรถนะครับผมให้เลือกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทรง SUV ทรงซีดาน หรือว่าทรงคูเป้นะครับผมรวมไปถึงกับเรามีในส่วนของพลังงานทางเลือกให้เลือกด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันล้วนนะครับมีทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลนะครับผม2เรามีทั้ง Plug-in Hybrid ด้วยนะครับผมเป็นไฟฟ้าบวกเครื่องเบนซินนะครับและ 3 ก็คือเป็นระบบไฟฟ้าล้วนด้วยครับผมเพราะฉะนั้นอิสระในการเลือกของเรานะครับผมได้ที่นี่ครับผมกับ BMW ครับ และเหตุผลที่2นะครับผมก็คือรูปแบบของการซื้อนะครับผมโดย BMW ของเรานะครับผมเรามีรูปแบบการซื้อค่อนข้างหลากหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือว่าซื้อผ่อนนะครับอย่างการผ่อนนะครับผมก็มีให้เลือกถึง 4 แบบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Hire Purchase นะครับผม Hire Purchase with Balloon Financial Lease นะครับผมและ Freedom Choice ครับผมตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยครับ และเหตุผลที่3นะครับผมช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายลูกค้าไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าเรามีในส่วนของตัว BSI นะครับผม BMW Service Inclusive นะครับผมช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายลูกค้าได้เยอะเลย เพราะว่าจะเป็นแพ็กเกจบำรุงรักษานะครับผมช่วยในเรื่องของตัวการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับผมน้ำมันเครื่องไส้กรองกรองอากาศภายในกรองอากาศเครื่องยนต์กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับทั้งหมดตรงนี้เนี่ยฟรีหมดเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีทั้งค่าแรงไม่มีทั้งค่าอะไหล่นะครับผมรวมไปถึงกับเรามีในเรื่องของตัว warranty ให้ด้วยนะครับสูงสุดถึง 5 ปีไม่จำกัดระยะทางเลยนะครับผมเท่ากับว่าในส่วนตัวห้องเครื่องตรงนี้นะครับผมลูกค้าไม่ต้องดูแลอะไรเลยนะครับผมเปลี่ยนแค่เติมน้ำยาปัดน้ำฝนเท่านั้นเองครับ และเหตุผลที่4นะครับผมด้วยความที่ BMW ของเรานะครับผมใส่ใจถึงความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลักเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าลูกค้าเกิดเหตุนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถไม่สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้นะครับก็สามารถกดปุ่ม SOS นะครับผมเรียกรถสไลด์มารับในจุดเกิดเหตุได้เลยนะครับผมหรือ2นะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุนะครับผมรถของเราเนี่ยจะสามารถประมวลผลได้เองอยู่แล้วนะครับจะมีเจ้าหน้าที่นะครับผมติดต่อหาลูกค้าผ่านทางหน้าจอรถนะครับผมเพื่อสอบถามทางลูกค้าอาการเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ประสานงานกับทางประกันภัยให้ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความปลอดภัยตรงนี้ไม่ต้องเป็นกังวลเลยครับ และเหตุผลที่ 5 นะครับผมเมื่อลูกค้าออกรถกับทาง Barcelona Motor ไปแล้วนะครับผมลูกค้าก็ยังสามารถได้รับในส่วนของการบริการหลังการขายนะครับผมหรือว่าการ service ของเรานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเอารถเข้ามาสู่บริการนะครับผมมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมหรือถ้ามีคำถามสงสัยเนี่ยก็สามารถเข้ามาสอบถามที่นี่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่นะครับผมผู้เชี่ยวชาญเนี่ยให้คำแนะนำกับลูกค้านะครับผมถือว่าเป็น one stop service ได้เลยครับ และนี่นะครับผมก็คือ 5 เหตุผลนะครับผมว่าทำไมลูกค้าถึงต้องเลือก BMW นั่นเองครับผม location นะครับผม Barcelona Motor เนี่ยง่ายๆเลยครับ อยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเชียงใหม่นะครับผมหรือว่าเซ็นทรัลเฟสติวัลแยกศาลเด็กนั่นเองครับผมส่วนลูกค้าคนไหนนะครับผมต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมรวมไปถึงนัดหมายทดลองขับนะครับผมแล้วก็ต้องการข้อเสนอพิเศษนะครับผมก็สามารถติดต่อซันได้นะครับผมตามข้อมูลที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับส่วนคลิปหน้านะครับผมซันจะพาทุกคนเนี่ยไปชมอะไรนะครับผมก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดทุกอย่างเลยตามข้อมูลที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมงั้นก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ